เอาทรงแบบมิตรชัยบัญชา
โอ้โหผมไอ้มอสนี่เมื่อไหร่มึงจะตัดให้ผมดีกว่านี้วะ
ก็โรงเรียนเขาเอาไว้ลองทรงสูง10 เซน
รออีกประมาณ 8-9 วันค่ะ8-9
แม่พูดฟังว่า
วันถึงจะได้ใส่
มันไว้ผมข้างบนหน้าไปวะ
ไปหาหมอมาที
นี่เริ่มเห็นแววแล้ว
่13แล้วก็
แม่ต้องไหนไม่ได้ไม่ได้
รออีก7 วัน
ผมแม่ง
ครับ
แบนจัด
ช่วยกันนับนะช่วยกันนับนะวันนี้ได้เท่าไหร่ก็ได้
นี่ขอจ้างทำผมหัวเท่าไหร่อ่ะ
500
ไอ้มอสกูทำให้พวกนี้แหละ
อืม
เราได้รางวัลอาจจะไม่ถึง500อย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
จ้างน้ำผมคนละเท่าไหร่แม่ เขาจ้างเหรอ
โอเคหนึ่งกอดแล้วกัน
ใคร มันไปจนได้ผมเชื่อไหม
เออไปจนได้แหละ
มีสายชาร์จไหมอ่ะ มี
ไม่ได้ผมทำให้มันก็ได้หมด
ฝา ฝา
ผมก็เซ็ตเป็น
ฝามีสายชาร์จไหม
ฟรี
มองหน้าก่อนเลย
ที่สเปรย์ก็อยู่แล้ว
ไม่ได้แม่นักเกียรมาดูผม
ฮะ
เหมือนแย่มเลย
<laughs> เหยียบยโสธรนะ
แบนแต๊ดเลย
ไหน
มันแบนไหม
ไม่แบนเลยถูก
แบนหัวมันเหมือนคนหัวพี่
เดี๋ยวไปเอา
ทำไหม
กระเป๋าไหนเธอ
ทำผมเป็นพี่เทน
นี่ของเธอเหรอ
เอามาเปล่าวะ
ฮะ
เหมือนจะไม่ได้เอามาว่ะเออไม่ได้เอามาเอ้ยเอามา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  ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้ยืมก่อน
ไอชุด 4 นาทีจะมาถึงเหรอจะรอเลย
เสื้อติดกระดุมไง
ก็ทอดนี้ก่อนดิหรือใส่ทับตัวนี้เลยเหรอมันหนาไป
อ๋อเรามีที่วางเรามีที่
มัน4 นาทีมานานแล้วมันถึงแล้วตอนเนี้ย
แล้ว
อะไรที่คุณดูถูกฝีมือผมเกินไปแล้ว
ไปเลย ไปเอาชุด
ไร ไม่ไปอ่ะ
เรื่องของมึงอะ
เอ้ยอย่าทะเลาะกัน
พูดมึงกู
โอ้โห
กับเด็กผู้หญิง
ไปเอาชุดมา ก็บอกให้
แม่แค่ยังสี่ไปแทงสนุกกันนั่นน่ะ
แถมช้อนสักคนได้ไหม
พี่ไทย
พาพ่อพี่ออยไปด้วย
ไม่มีปลั๊กหลง
บอกพ่อไปไปพ่อ พ่อก็บอกไปเอา
ค่ะ
ช่างทำผมแถมเด็กยากไร้สักคนได้ไหม
แล้วกุญแจรถอยู่ไหน
มีใส่ power bank ไหม
น้อยแล้วค่ะ
มี power bank
มอสมาเร็วพี่ขอแถมเด็กยากไร้มา
แป๊บนึงนะทุกคน
น้ำรอพวกน้ำโทรหาพี่อังก็ได้
แม่บอกว่าเดี๋ยวดิวเอง
โทรหาพี่อังอะเขาโทรไปพักหนึ่งแล้วบอก4 นาทีไง
มอสเร็ว แถมเด็กยากไร้สักคนได้ไหมคะ รางวัลก็ไม่มี
เออเด็กมันน่าสงสารนะเนาะ
มี
พ่อแม่ก็ยากจน
<laughs> น่าสงสารเลย ใช่เดี๋ยวเราไปฟอกครับเดี๋ยวเราไปฟอก ทุกคนแล้วทำ มาแล้วหนึ่งเทา จริงมาแล้วหนึ่งเทา มาแล้วหนึ่งใครมี power bank มั่งครับ
มีสายชาร์จค่ะ
หนูมีสายชาร์จค่ะพี่ออยแต่ว่าหนูไม่อยาก
ต่อยสายก็ถึง
ก็ไปอยู่ตรงนู้นทำไม
ก็ไม่รู้สินะ
ตรงนั้นเดี๋ยวมันกระทบ กระจก แล้วมันก็จะโป๊ อ้าว น้องมิง
โยนเปล่า โยนได้ไหม
แถวนี้
โอ้โห โอ้โห ไม่หยุดเลยอ่ะ
มาแล้วอีก
ตาย ตาย ไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
ก็หนูจะ
โอ้โห พูดอะไรนะไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะตังเข้าตังเข้า
นี่ ชาร์จแบตแล้วเดี๋ยว ขอชาร์จแบตแล้วก็นั่งมอง
ไม่มีตัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะหนึ่งขอบคุณพี่ปุ๋ยครับ
น่ะพี่ดูเนี่ย
ขอบคุณพี่ปุ๋ยนะครับ
นี่
ในระหว่างที่รอนะเพราะว่า
เห็นไหมก็บอกแล้วว่ามาแล้ว มันรั้นจนได้ดีอ่ะ โอ้ยพิเศษ
ได้เรื่อง
พวกเนี้ย
พี่นุรีบแต่งครับ
เฮ้ยจะ2 ทุ่มเลยเนี่ยขอให้เล่นกี่ทุ่ม2 ทุ่มเลยเหรอ
สาม
แล้วใครเล่นก่อนอ่ะ
วงเนรมิต
เหรอ
ยังไม่จ๋า
ไม่รู้เห็นเขาเขียน
ของพี่รุ่น
ไห
ยังงงนะ
หรือเธอจะอยู่กับใคร
ของเราอยู่ราวน้ำตาลใช่ไหม
ใบแดงก็มาได้แต่ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ชุดเขียวด้วยนะบนรถอ่ะ
อยู่ตรงนี้เมื่อนั้นที่เธอมาประจำ
พี่เกี่ยวบนรถ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ตอนหลัง
สรุปมีชุดทีมาเหรอ
ไม่รู้ทีมเขาซื้อให้เนี่ย แต่ว่านู่นน่ะ ไม่แน่ใจว่าจะใส่ชุดเนี้ยตอนร้องเร็วเลยไหมหรือว่าจะใส่ แต่นู่นน่ะมีชุดที่จะใส่ไอ้นี่อยู่ไง ตอนหลังอะ
เอาชุดสีเขียวบนรถ
เธอใส่สีอะไร เธอใส่สีอะไรตอนหลังอะ
เพลงเร็วเขาใส่ดำแดง
ก็ใส่
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าใส่น้ำเงินก็ได้เพราะว่าตองเอาชุด
ตาเป็นคนเป็นเบาหวานกินตา
เฮ้ยตอนรวมเขาใส่สีอะไรเนี่ย
ชุดอะไร
ฮะ
ชุดอะไร
น้ำเงินเหรอผู้ชายอ่ะ
เฉย
น้ำเงิน
แล้วไปใส่ทำไม
เอาสีเขียวมา
ชาย
ก็เขาบอกเขียวใช่เหรอวะ
ไม่เอามาเลยเหรอ
นี่ไงความต่างไม่เป็นไร
เงินน้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงิน
ลองแล้ว
แม่
นี่ไง
ก็วันนั้นไอ้เนี่ยมันเดินไปหน้าบ้านแล้วมันบอกว่าพ่อเอาเสื้อสูทเขียวให้ผมหน่อยผมจะใส่รวม
ใส่คู่พี่ พี่ร้องคู่คอสีเขียว
เรียบร้อย
ทำไม
ก็ผมชุดรวมไงเขาใส่สีน้ำเงินผมเอาสีเขียวมา
อยู่ในมองใกล้
ไหนน้ำสีเขียวมา
มันมาใส่คู่กับออยไม่ได้ใส่รวมผมก็คิดว่ามันใส่รวม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวใส่รวมไปนั่นแหละ ได้
ไม่หลงนะไม่เป็นไรหรอก
ๆอยู่ในมองใกล้ๆอยู่ในมองใกล้ๆ
มันทนเย็น
ตอนเย็น
ทั้ง 4,400 คนตอนนี้เท่าไหร่
พี่แนท
โอ้โหทำไม
แล้วใช่ไหมครับตอน
พี่แนท
แจ้งกูขนาดนี้
นี้
พี่นุไม่ได้เอาสีน้ำเงินมา
เนี่ย แล้วจะเข้าอะไรล่ะ ก็วันนั้นนะแม่เขาเดินไปหาพ่อบอกพ่อเอาชุดสีเขียวให้ผมหน่อย
เออ
เขาก็เอามาใช่ป่ะพ่อเอามาให้ผมคิดว่ามันอะเอามาใส่รวม เราก็เลยหยิบเขียวมาไม่ถามมันเลยแต่รูปเรียบร้อยกู
อันเนี้ยเขาซื้อมาให้เนี่ย
เสร็จเก้งเลยกู
แต่ว่าจะใส่ตอนไหนไม่รู้
ไม่มีมีเขียวมาเต็มชุดเลย
ขอบคุณครับ5แดงโอ้มาอีก1เทาแล้วตอนนี้มีอยู่3เทา3
เท่มาก
2เทา2เทา5แดง ตอนนี้2เทา5แดงแล้วครับ แม่มี challenge เหรอหนูมัวแต่หาที่ชาร์จ
แต่ว่ามี เป็นเสื้อยีนแน่วะเสื้อยีนติดกากเพชรอะ
หนูมัวแต่หาที่ชาร์จหนูก็เลยว่าไม่รู้ ขอบคุณครับ1 เทาขอบคุณ
แม่ มีเสื้อยีนติดกากเพชรได้ปะ
ได้ใช่ไปเถอะเขาคนชอบใส่อะไรก็ได้
โอ้
เออไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้ใส่นุ่นยังไม่ได้ใส่ทีมเลย
ตา เนี่ยอวดรู้ไง
มาลัยน้ำใจร้องยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
แปะท่อนยังไงลืมแล้ว
มาลัยลอยวนมีใช่ปะ มาลัยลอยวนเคยคล้องจะล้น
เข็มขัดเอาไหม
เอา
คอชายมาลัยน้ำใจ
เอาดีๆแปะท่อนกันดีๆนะสรุป
แฟนเคยให้ล้นหลาม รัก
หยุดหมดเลย
กันจริงอย่าทอดอย่าทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟน
เนี่ยแม่
ก็เดี๋ยวก็ใส่มาปนกันก็เจอกันก็ได้
ประจำ
ก็เจอกัน
ใช่ผมไม่รู้
แปะท่อน ของออยร้องไอ้นี่อะไรวะมันใกล้เรือนเคียงแล้วก็ไปร้องท่อนสุดท้าย ไอ้นี่
ลืมหนุ่มหน้าสิ
มามน มาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนอ๋อร้องแค่นี้ใช่ไหม
นุ่นร้องแค่มาลัยลอยวนกับ
มันพี่มีพี่มีชู้
ใช่ก็ทำได้
เฮ้อ ลืมอะไรวะ
ลืมหนุ่มหน้ามน
ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายไอ้หนุ่มเมียนายเพราะไม่เมียแน่ ชาติจะดีใช่ไหม เนี่ยนุ่นร้องประมาณนั้นแล้วก็ อะไรวะ มาลัย
เดี๋ยวมันก็ไปเองแหละพอดนตรีขึ้นอ่ะ
อะไรไม่
ออยได้ออยสองท่อนมันใกล้เรือนเคียงกับท่อนสุดท้าย
เมียพี่มีชู้ล่ะ ใครร้อง
ไม่รู้ร้องกันเองลุงฟ้ามั้ง
ทอดฟันแล้วใช่ค่ะเนาะ แม่มี challenge ให้นะจ๊ะทุกคน
สู้สีน้ำเงินใคร
ตอนนี้เราได้ power bank มาแล้วแล้วเราก็
จะแขวนทรงเดชนะกูขโมยนะ
ชาร์จแบตแล้ว
ไม่มีของเรา
20 เทา
มีไม่ได้เอามาคิดว่ามันรวมสีเขียว
แลก 5 เทาแม่น้อย จริงเหรอ
มันบอก
20 เทาแลก5เทา มา
กูไอ้เหี้ยงง
เริ่ม ตอนนี้อีกประมาณ17 เทา
รอ
ร้องไปแล้วก่อนร้อง
เดี๋ยวขโมย
ได้ไปเรียกคุณสมนึกมาดิบอกแต่งหน้าให้ นี่
เออแค่นี้ไอ้มอสล่อมากเลยว่ะน้อง พี่ยืมสู้สีเงินนะดิ
มาอีกหนึ่งเท้าแล้วทุกคน
เอามา
มึงอยู่หลังเลย
ไม่ใช่ วันนั้นที่มึงไปเอาสูตรหน้าบ้านใช่ป่ะกูคิดว่าอ๋อเนี่ยคงเอาสีเขียวมาใส่กูก็กินสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย
ใส่สีเขียว
ตอนนี้มัน
คู่
ตอนนี้มัน
ใส่สีเขียว
ไม่ใช่
คนอื่นก็ใส่สีอื่นไป
ตอนนี้มัน6เทาแล้ว
แล้วใส่
ต้องใส่รองคู่ตอนแรกไง
ก็ใส่
ตอนนี้มัน6เทาแล้วถ้านับตามแอปนะ
ก็ใส่ชุดเดียวยาวเลย จะจบเลย เพราะ
เข้าใจ
ก็ตอนแรกมันเขียวไงมันเขียวไปแล้ว
แล้วก็ทอด
แล้วก็ทอดแล้วตอนเลิกก็ขึ้นใส่เขียวอีก
6เทาแล้ว
มันสองเขียวดิแม่
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่อะไรก็ได้ผมอ่ะ
ดูนับจ้าขอบคุณครับ
น้องใส่ไงผมก็ใส่งั้น
โอเคโอเคอ่ะ
เอาเขียว
ปัน
ตอนเริ่มก็ใส่สีเขียว
ปันตอนนี้6เทาแล้วนะ7เทาแล้วตอนนี้7เทาแล้ว7เทา
เย็นเย็น
7เทาแล้ว
เป็นลิปเขาเรียกลิปฟิลอะไรนะฟิลเลอร์อ่ะแม่
รันเหรอเหมือนแล้วฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก ใช่
น่ะมันจะเริ่มแบบว่า
ไม่โกหกแล้วมันก็จะเริ่มจู้มันก็จะเริ่มพองออกมา
อะไร
7แล้ว7แล้วทุกคน
น้ำนะทั่ว
มีเหลือใครไหม มีเหลือ
พี่ไทยค่ะ
เหลือใครแต่งหน้าผม
เหลือแค่พี่นุ่นแล้ว
ไปค่ะแต่งหน้า
มาแล้วอีกอันนี้แต่งหน้าทำผม8แล้วขอบคุณครับพี่กันการ
ขอบคุณครับ
8แล้ว
เย้ เย้
ไป
ใคร
8แล้วครับนับแล้วครับนับพี่กันการขอบคุณมากครับ
ใส่ไปเจอ
สาระแน่สาระแน่เนาะ แต่แล้ว
สีเขียวตอนท้ายนะ
ไปแล้ว12
ก็เป็นหน้าแล้ว
ครับเพิ่ม texture
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง
อีก12อีก12อีก
เหมือนนี่เลยอะ ไอแอปเปิลแพ้
เอาเว้ย
บัวครับ
แอปเปิล
เลยได้อยู่โอเคสรุปแล้วเดี๋ยวพี่ใส่สีเขียวคู่กันนู้เองตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวพี่ใส่อยู่นี้ไปก่อน
คนอื่นก็ใส่สี
รุ่นนะ ติดน้ำไหม
ได้บอกว่าไอ้ไม้เอาคอแบบกูมีงานหนึ่งกูให้มึง เอาไหม มีโชว์ให้อันนึง
เติ้ลเอ้ยไม่เจ็บไม่จบใช่มัน
พี่โทนยืมเป่าสีน้ำตาล เปิดเป่าสีน้ำตาล
ถอดแล้ว ค่ะถอดแล้ว
กล่องเนี้ย
แต่รออีกทีก็คืออ้าวมาแล้ว9เท้าแล้ว
กล่องเนี้ยลงมาทาง โอเค รอ
9เท้าแล้วทุกคน
สีน้ำตาลเนี่ยตาลนั่นครับ ไอ้สีกล่องสีขาวเนี่ย
เสก
กล่องสี
ลงเสกหนึ่ง แต่หนูว่าเวลาถ่ายรูปอะขึ้น หนูทำได้แบบนี้ เธอทำแบบนี้ทำไม
อ๋อนี่สีแดง มีแรง เนี่ย
โอ้โห
ขนตาล่างได้ไหมจ๊ะรู้ที่ขนตาล่างได้ไหม
เป็นแค่น้องไร้ค่า ที่เรา พากันมาโอ้มาอีกแล้ว10 เท่าแล้วครับทุกคนขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ
แม่ตุ๊กตา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันยังไม่แต่งหน้าเลย
ตอนนี้10เท่าแล้วเหลืออีก10เท่า
เจอแม่แล้ว
หมดอยู่ในกล่อง หมดอยู่ในกล่องนี้
ชุดจริงโอเคชุดจริงโอเค มาแล้ว11เท่าแล้วค่ะ11เท่าแล้ว
เอาสีอะไรดี
ความมั่นใจแล้ว
11เท่าแล้ว
เออไทยมันเหมือนมันยังเห็นสิวอยู่เลยอะ
เดี๋ยวค่อยกบทีหลัง
โชคไงพี่อ้ำ โชค
เนี่ย
ก็เป็นคล้ายๆแบบ
ไม่ใส่ใจ
ไม่ใจ
คิดว่าไม่ใช่เมนหลักแล้วมั้ง
จริงจริง ลืมเหมือนกันแล้วเนี่ย
โอเคถ้าจะไปกิน
อ๋ออย่างนี้แหละ
มา
มันจะ
อร่อยพูดแล้วติด
แล้วของสูตร
ไอ้คล้ายนี่คล้ายอ่ะ
แต่ว่าตัวมันติดแค่นี้
ไหนตรงไหน
ไอ้คล้ายนี่คล้ายอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้สิว
เออจะมาขอบคุณครับ
พี่โทนมันมีกล่อง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับตอนนี้นะเหลืออีก10เท่าก็ครบแล้ว แล้วความรัก ของมัน ถึง เราอะไร ใจ อ้าวเหลืออีก9เท่า เหลืออีก9เท่า
พี่นกครับพี่เขาฝากของ ไม่ของ
เหลืออีก9เท่าขอบคุณพี่ยุ้ยค่ะ
เดี๋ยว เราใส่ร้องเพลงแรกเพลงอะไร
อีก9เท่าอีก9
เขตอะไร
ที่ดำไง
ลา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 
เพลงแรกก็เหรอไม่เพลงที่ร้องเดี่ยวอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีสองชุดแต่ไม่ได้ดูเลยเนี่ย น้ำจิ้มมาดูดิ มีชุดอะไรบ้างวะ
นี่ป่ะสนใจป่ะ
ดอกไม้
เนี่ยสีนี้สนใจป่ะ
มี
ค่าน้ำ ขอบคุณนะครับ
มันไม่ใช่ชุดแนวนั้นเลยดิ
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่แนวนั้น
ยอมทำไป
ไม่ได้
แม้ไม่มีใคร
น่าจะชุดนี้
จะมองเห็น
เฮ้ยน้ำอันนั้น
อันนี้เพลงแรก
อันนี้เป็นลาย
อ๋อเป็นลายนะเป็นลาย ร้องเดี่ยว
เอาขอบคุณมากครับงานเริ่มประมาณ
นี่ได้รางวัลเยอะแน่
งานเริ่ม
เมีย
อันนี้ใส่ร้องเดียว
ประมาณ
อันนี้ร้องเปิดเนี่ย
เปิด
3 ทุ่ม
เนี่ย3 ทุ่ม
อ๋อเฮ้ยถ้าร้องเดี่ยวใส่ได้นะอันเนี้ย
ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
ตรงเนี้ย
ไม่เอาพอแล้วกูใส่สกาม
เนี่ย
สองไทยกล้อง มาแล้วเหลืออีก8เท่าค่ะ
เอาให้ช่างแต่งหน้า
แต่ไม้มันไม่ได้ติด
เป็นภาพที่ทุกคนจะไม่เคยเห็น
แต่งไปแล้วจะทะเลาะกัน
ถ้าไม่ได้ต้องปล่อย
ห้ามทะเลาะกันนะคะกฎของการแต่งหน้านี้ TikTok แบน
เอาผ้ามัดคอไว้
ดูทำไมอ่ะไม่ธรรมดา
เดี๋ยวมันเลิกไงเลิกเกง
ผ้ามัดคอ ผ้ามัดคอ
ผ้ามัดคอ
เป็นผ้าอะไรเนี่ย
พี่หมอวิ่งแต่งได้เลย
นะมันจะมาอย่างนี้
คนจะให้ดูอะไร
เนี่ยมันจะมาอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็แบ่ง
ให้ดูอะไร
แบ่งอย่างนี้ปุ๊บ
เป็นภาพที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะบอกเลย
นี่เหรอ
นี่
เอาเอวแต่งหน้าด้วย
ไม่เคยเห็นเอาเอวแต่งหน้าด้วย
ของเงี้ย
เดี๋ยวมาอีกนะเดี๋ยวมาอีกสอง
มันจะได้จบๆไปเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นนะ
เนี่ยเสื้อไปไหน